สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับ โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวนะครับ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้เอาไว้นำนะครับสำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็มีการสะสมหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ มีกำลังอ่อนลงในช่วงนี้ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็มื้อนี้ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศนะครับก็ของสกลนครนะครับ ตอนนี้ก็บ่พบกลุ่มฝนนะครับ ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ ครับผมก็สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะครับ ส่วนหลายก็ที่อยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับ ผมก็คือของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันมื้อนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนหรือใกล้เช้าก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับสำหรับบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้เอาไว้นำนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน